ไปต่อกันที่ข่าวดีๆกันบ้างนะคะสำหรับสาวใหญ่ใจดีถูกหวย 90 ล้าน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรราชธานีโอ้โหเนี่ยนะคะเป็นทองแบบนี้เลยมีนางวันลีปัญญาสายอายุ 48 ปีเป็นสาวผู้โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 61 มาแล้วนะเลขที่ถูกเนี่ยคือ 149840 จำนวน 15 ใบค่ะคุณผู้ชมรับเงินรางวัล 90 ล้านบาทก็เลยจัดงานวันคล้ายวันเกิดครบอายุ 48 ปีแล้วก็ทำบุญบ้านไปในตัวโดยมีการจัดอาหารเลี้ยงแขกที่มาอวยพรกว่า 200 คนจัดหมอลำให้ได้ชมกันฟรีโอ้โหสนุกสนานแต่ที่เป็นกิจกรรมในงานวันนี้ก็คือการแจกทองคำหนัก 1 สลึงจำนวน 30 เส้นแล้วก็เงินสด 20 บาทจำนวน 70,000 บาทรวมมูลค่าทั้งหมดที่แจกก็คือ 300,000 บาทให้กับชาวบ้านแล้วก็ผู้ร่วมงานทีนี้ภายในงานเขาก็บอกว่าเป็นห่วงว่าจะมีการแพร่โควิด -19 ไหมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ลงไปดูแลนะคะโดยเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ก็มีพันตำรวจโทสุรพลทองเงินเป็นสารวัตรสภ.ประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีได้มีการนำพารามอเตอร์หรือว่าล่มบินนะคะจากชมรมร่มบินอุดรธานีจำนวน 10 เครื่องมีการห่อธนบัตรฉบับละ 20 บาทจำนวน 70,000 บาทห่อกระดาษที่มีชื่อและลายเซ็นของนางวันลีอีกจำนวน 30 แผ่นเพื่อจะใช้กระดาษที่มีลายเซ็นเนี่ยนะคะมาแลกเป็นทองคำทีนี้พอบินขึ้นไปเหนือหมู่บ้านก็มีการโปรยลงมาทีนี้แน่นอนค่ะชาวบ้านก็ไปเก็บนะคะรวมๆแล้วเนี่ยคนที่ไปประมาณ 3,000 คนมืดฟ้ามัวดินค่ะใช้เวลาโปรยอยู่แบบนั้นประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ไปรักษาความสงบเรียบร้อยด้วยนะคะทีนี้ทางด้านของสาวผู้โชคดีก็มีการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้คือวันที่คืนความสุขให้กับญาติพี่น้องแล้วก็แขกผู้มาร่วมงานก็เลยตัดสินใจจะแจกทองแล้วก็เงินแบบนี้มูลค่ารวมๆกัน2อย่างก็คือ 300,000 บาทแล้วก็บอกว่าใครที่ได้ไปก็ขอให้มีความสุขแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยนะคะรวมไปถึงยินดีกับคนที่ได้เงินแล้วก็ทองจากพี่สาวใจดีคนนี้ด้วยค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ